พี่น้องทั่วโลกทั่วไทยชาว YouTube ทุกคนเด้อ สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house โรงเรียน thank you Merry Christmas พี่น้อง Merry Christmas ขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อมาขึ้นรอบดึกพี่น้องขึ้นรอบดึก รอบ midnight พี่น้อง โอ้ยุงยังมาตัวใหญ่มากยุงตัวใหญ่มากเลยพี่น้องอืมยุงตัวใหญ่ ยุงตัวใหญ่โอ้ยมันไปกาวข้ามนั่น สวัสดีค่ะ คุณพี่รัตนาพรขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อพี่น้องเด้อคริสต์มาสหาหมองนอนกันมื้อนี้อยากนอนเหรอหาหมองนอนก่อนเอ้ยโอ้ที่รับปัดที่นอนกันพี่น้องเลยนอนกันขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นไว้เวลานอนแต่แถบผ้าห่มไหลหนีเบิดห่มไหลหนีเบิดไหลหนีเมิดไหลหนีเมิดพี่น้องเอ้ยโอ้ยคือเป็นจั่งซี้เนาะโทรศัพท์ไม่คือแบตเตอรี่ก็ยังอ่อนลงอ่อนลงสิเนาะมันเป็นจั่งซี้สิโหลดคลิปแล้วบ่ล่ะคือเหลือน้อยแท้ขอบคุณสามล้านน้อง